แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้น้อยลง ทั้งที่แดดแรงเหมือนเดิม ค่าไฟที่ควรจะลดกลับไม่ลดอย่างที่คิด หลายคนเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่อุปกรณ์ก็ยังอยู่ครบ อินเวอร์เตอร์ก็ยังทำงานปกติ แต่รู้ไหมครับ ต้นเหตุของปัญหาอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างรอยสีขาวบนแผงที่เราเลือกจะมองข้าม รอยเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากมูลนก หรือคราบสกปรกที่ตกค้างอยู่บนแผง เมื่อโดนแดดแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่า คราบจะค่อยๆ แห้ง แข็ง และกัดผิวกระจกของแผงเข้าไป เมื่อแสงถูกบังเพียงบางจุด เซลล์ส่วนนั้นจะไม่สามารถผลิตไฟได้ แต่เซลล์รอบข้างยังคงผลิตไฟตามปกติ ผลที่เกิดขึ้นคือ กระแสไฟฟ้าจะถูกดันย้อนผ่านจุดที่ถูกบัง เซลล์ที่ควรผลิตไฟกลับกลายเป็นตัวต้านทาน และพลังงานไฟฟ้าถูกเปลี่ยนเป็นความร้อนแทน ภาวะนี้เรียกว่า hotspot hotspot คือจุดร้อนผิดปกติบนแผงโซลาร์เซลล์ อุณหภูมิอาจสูงกว่าบริเวณอื่นหลายสิบองศา โดยที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาการที่ตามมาคือแผงผลิตไฟได้น้อยลงเรื่อยๆ เริ่มมีรอยคล้ำ รอยไหม้ หรือผิวเคลือบผ่อง ในระยะยาว เซลล์อาจแตก และความเสียหายตรงจุดนั้นไม่สามารถซ่อมกลับมาได้อีก ถ้าปล่อย hotspot ไว้นาน แผงจะเสื่อมเร็วกว่าปกติหลายปี และในกรณีรุนแรงอาจเกิดความร้อนสะสมสูง จนกลายเป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัย แต่ข่าวดีคือ ปัญหานี้ป้องกันได้ เพียงหมั่นทำความสะอาดแผง ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้านุ่ม และรีบกำจัดคราบมูลนกก่อนที่มันจะฝังแน่น ผลลัพธ์ที่ได้คือแผงรับแสงได้เต็มที่ ลดความเสี่ยง hotspot ผลิตไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยืดอายุการใช้งานของแผง และทำให้เงินลงทุนของคุณคุ้มค่าในระยะยาว พี่ๆเพื่อนๆ คนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์สามารถพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาได้ในคอมเมนต์ครับ